เมื่อผมเล่นเซิร์ฟ พี วี อี และมีสาวสวยเข้ามาทักทายตอนฟาร์มทุกคน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอ้ย
สวัสดี
โอ้โห ปั่น
ผอมแล้ว
จะผอมเลย
บอกแล้วจักรยานคันนี้ดี
โอ้โห
พอจะมีน้ำแบ่งไหมสักสักแก้วหนึ่ง
ผมให้น้ำไอ้นี่นะครับจีบิดเลยครับผมจีบิดเลยฮะกินเบานะมีแรงยกไหมเนี่ยผมยกดื่มให้ไหม อันไหนกระป๋องอันไหนแขนเนี่ยเท่ากันเลยเนี่ย โอ้โห
โอ้กินแล้วอ้วนเลย ต้องเอาออกบ้างหรือแป๊บนึงเอาออกก่อน
เอาออกเลย
ทำอะไรพี่
โอ้โห
อื้อหือออกแล้ว
อื้อหือโอ้โห